เอาละทุกคนเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาโซโล่บอส Eye of Cthulhu ให้ดูนะครับเอาจริงๆผมเคยอ่าโซโล่ไปแล้วรอบนึง ก็คือฆ่ามันไปแล้วรอบนึง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ ตอนนี้ผมหาไอ้เจ้ากระจกอยู่ไม่รู้ไปไหนละไอ้ไอเลนอะเลนเลนเลนอยู่ไหนวะ เก็บไว้ไหนวะ แป๊บนะ ผมเล่นในโหมดอ่า master นะครับผม ก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เฮ้ย ไม่มีเหรอวะ ในนี้ปะสิบสี่ใช่ ไป เดี๋ยวระหว่างนี้ทำ arena เพิ่มดีกว่า ทำ arena เพิ่มกัน ไม่น่าพอ ทำอีก
สูงสูงไหม เอ๊ะเราก็เล่นอยู่ปกติเราไม่ลองทำคลิปลงบ้างวะ
อยากหาเพื่อนเล่นใน พี ซี นะ แต่ว่าไม่รู้อะ ไม่ค่อยมีเวลา เอมิเกลนี่โคตรมีประโยชน์เลย ดูดิ ต้นเกมนี่คือแบบ คือมาปุ๊บก็คือต้องทำให้ตัวเองตายเลยอะ <laughs> เพื่อที่จะเอาโลงศพมาทำเอมิเกล รอให้มันเกิด ไม่แน่นะ ถ้าทุกคนอยากดู ผมก็จะทำเป็นซีรีส์ใหม่ แล้วก็สร้างตัวละครใหม่เลย ไม่ challenge นะ ไม่แบบว่า เอ้ย ซีรีส์นี้ทำ melee หรือว่าสายเวทอะไรเงี้ย ไม่เอา ไม่เอา ยังไม่ได้ช่ำขนาดนั้น อ๋อ มาแล้วทุกคน ค่ำแล้วอ่ะ เปิดเลยเปล่า ไม่มี buff นะทุกคน ผมไม่มี buff นะ ก็คือไม่มีเวลาทำ buff <laughs> โอเค แล้วก็เราจะไม่ warp ไปหา Nurse ด้วย ขี้เกียจ ไม่ใช่เลยหรอก เปิดเลยแล้วกัน เปิดเลยครับ จริงๆฆ่าไปรอบแรกแล้ว ยากมากๆ รอบนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ผมคิดงั้นนะ ไม่น่ายากว่ะ เออ พุ่งผิด ขึ้นไปกัน ใช้แกนเน็ตเหมือนเดิม ใช้ยากว่ะ ปืนนี่แหละ โอ้โห กดผิด กดผิด กดผิดเมื่อกี้ เสียเวลา <laughs> เสียเวลานะเฮ้ย อ้อจริงๆใช้ดาบก็ได้นะ ดาบดีกว่าเนาะ เอ้ย กดจะเอาดาบไม่ใช่เหรอวะ นี่ข้อดีคือของไอ้ของขึงอะไรเราของการทำอารีนาแบบนี้ก็คือ มันช่วยเราหลบได้ดีขึ้น อ่า มันเริ่มปล่อยไอ้ลูกน้องมาละ โอเค อ้าว เฮ้ย หลงไปดิ ทำไมมันไม่จับ โอ้แรงอะเนี่ย เก็บดาว เก็บดาว มันเล็งยากนะ เอาจริง มันเล็ง มันเล็งแบบมือจับยากมาก คิดว่าผมจะรอดปะ ติดขื่อด้วย ติดขื่อด้วย โอ้ย <laughs> เล่นยากจัด น่าเห็นไหมมันเล็งยากมาก เออ เรามีแดดนี่หว่า ไอ้บ้าเอ้ยเล่นมาแบบ หรือว่าตัวเองมีแดด ช-ช่วงนี้ต้องใช้ปืนเหรอ เฮ้ย จะเดิน จะรอดไหมเนี่ย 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 <laughs> ยืนบวกเลยปะล่ะ ยืนแรกเลยปะล่ะ ยืนแรกเลยมะ โอ้โห ทุกคนแม่งเลย เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย มันจะตายแล้วว่าทำไมรอบแรกมันง่ายจังวะ เอาละ หลังจากที่เมื่อกี้ยังห้าวเลย แม่ง ตายเฉยเลย แล้วแม่งเลือดมันเหลือยี่สิบอะ คือทีเดียวก็ตุยแล้วไง โอ้ย งั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะทำยาก่อน ไม่ ไม่ไหวว่ะ ไม่มีบัฟแล้วไม่ไหวจริงๆว่ะ เหมือนมันต้องมีบัฟด้วยอะ โอเคเดี๋ยว ฟาร์มสมุนไพรเป็นไงบ้างวะ ดูก่อน โอ้ย Moonglow เกิดแล้ว ตอนกลางคืนสินะ เก็บเก็บเก็บ เอ่อ ยานี่โคตรสำคัญเลยครับ
ได้ยาอะไรบ้างอะ ได้แค่นี้ อ่า ถ้าเราเอา buff นี่เราต้องสู้ด้วยธนูถูกต้องปะถูกต้องต่อมาดิ mana regen magic damage เราไม่มีนะ เราไม่ต้อง craft ก็ได้ โอเค night vision ไม่จำเป็นหรอกมั้ง ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
แล้วก็น่าคืนนี้จะน่าจะยังไม่ได้สู้หรอก ดูทรงแล้ว ไม่ไหวว่ะ จะต่อบ้าน จะต่อบ้านเพิ่มเนี่ย ขี้เกียจ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน เราต้องใช้ธนูอ่ะทุกคน ผมต้องใช้ธนู อ่า ลืมทำไอ้นี่ไง มันทำอย่างไร อ๋อ โซ่ แล้วโซ่ผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง แล้วก็ ครับ ตรงนี้เลย โอเค อ้าว ตรงนี้ก็ได้ สองอันเลยเหรอ ตรงนี้เองก็ได้ โอเค ผมรู้สึกว่าผมต้อง ทำยาแล้วนะทุกคน ยาที่ผมจะทำก็คือ อ่า ไอ้เจ้า defense อะที่มันบวก defense มาแปดอันอะ ตอนนี้ผมน่าจะมีอยู่ ใช่ป่าวะ มันต้องใช้เดบูมอะ แร่ แร่เหล็กอะ แร่เหล็กอยู่ไหนวะ ไม่ได้ขุดไว้เหรอวะ เดี๋ยวไปหาก่อนแป๊บนึงนะครับผม ไม่มีทุกคนไม่มีแล้วผมต้องไปหานะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาผมไปหา ขออนุญาตไปหาไอ้เจ้าแร่เหล็กก่อน ตรงไหนใกล้ดี ตรงนี้ปะ ตรงนี้แหละใกล้ดีไป เออทำไมไม่ใช้ไอ้นี่วะ ไอ้นี่ไงผมมีอยู่แต่ว่าหามันไม่พอ ไปหากัน ก็คือถ้าได้ลงมาแล้วก็คือหามันคุ้มไปเลยอะ โอ้ เจ็บอ่ะน่า โอ้เกือบตาย <laughs> จะตาย มันที่นี่ก็ถึกเกิน ลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ แป๊บแป๊บ จะค่อยไปดูกัน ไม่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  โอ้โอ้ โอ้ แรงจัด ค่อยไปดู เฮ้ย กาวิตี้ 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 เอานี่ออก ขอกาวิตี้ ขอกาวิตี้ เอาแทนเชือก โอเค อู้จะตาย จะตาย <laughs> ทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้วะเนี่ย อ่า สรุปสิ่งที่ต้องการไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แต่ได้ตามมาอยู่ สรุปก็คือไม่ได้แร่เหล็กนะครับ ไป ลงไปใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วกัน ผมจะกลับไปที่ไบโอมเห็ดเหมือนเดิมนะ ผมรู้สึกว่าผมยังเก็บของได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ขุดลงไปเลยดีป่าวะ ผมว่าผมต้องเจอของดีที่นี่แน่เลยอะ อ่ะ ผมเห็นกล่องแป๊บนึง ชิบ ข้างล่างมีกล่อง ไม่รู้กับดักเปล่า ขอไปดูตรงนี้ก่อนนะ อันนี้คือกล่องอะไรวะ เฮ้ย ลูกพี่ขุดก่อน เอ้า ผมนึกว่ามันขุดแล้วมันก็จะเก็บเข้าในกระเป๋า ไม่ใช่หรอ โอ้ย แม่มเอ้ย เปิดบอสเลยดีปะเนี่ย แต่จริงๆผมก็มียาอยู่นะ ถ้าพูดถึงว่านะ หรือจะใช้เท่าที่มี อันนี้ผมจะใช้ธนูนะ ผมจะใช้ธนูในการฆ่ามันนะ มา เรามีเวลาไม่มากนะครับ ก่อนที่มันจะเช้า โอเคโอเค มามามา เปิดเลย เปิดเลย มา ทางไหนวะ โอ้ ได้อยู่มั้ง เอ้า <laughs> กดผิด กดผิด ตึง รอบนี้ขอเงียบแป๊บหนึ่ง ก็ได้อยู่ได้อยู่ แดดหลบ กลับไปที่เดิมโอเค สเต็ปมันก็จะประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ ยี่สิบเอ็ดดอกเดียวโอเค สวยแบบนี้แหละ โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ complete แล้ว โอเคกว่าจะตาย แต่ก็ รู้สึกว่า ยาสำคัญนะทุกคนต้องมีแหละ ผมว่ามันต้องมีแหละ รอบที่แล้วแบบห้าวไงสู้แบบไม่มียา มันก็เลย สู้ยากนิดนึง ทีนี้พอเรามียาใช่ปะทำให้แบบการต่อสู้มันง่ายขึ้นมากๆอ่ะ อ่ะเปิดกล่องให้ดูก่อนไปแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ได้โล่ อุ้ย โอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ ก็สวยอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้อันนี้มาวางเก๋ๆอันหนึ่ง เฮ้ย วางไว้ข้างนอกดีกว่า โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะ โซโล่บอส ในโหมด Master โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม อย่าลืมกด แชร์ กดไลค์ กด Follow ด้วยนะครับผม ก็มีอะไรก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผมก็ผู้เล่นมือใหม่เหมือนกัน ก็ยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> เราก็จะมาพร้อมเริ่มเล่นไปด้วยกันนี่แหละครับผม โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ